ชุดยกเครื่อง 4JH1 นะครับ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูว่าถ้าเราจะฟิตเครื่องครั้งนึงเนี่ยในตระกูลเนี้ยมันต้องมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวบอกเลยแล้วกันเนาะ ลำดับแรกเลยนะครับ ก็จะมีสมมุติว่าถอดมาแล้วนะครับ ดูปลอกสูบว่าเฮ้ยปลอกสูบมันมีรอยไหมถ้ามีรอยก็จะมีปลอกสูบนะครับ นี่คือปลอกสูบนะครับ แล้วก็มีแหวนนะครับ มีชาร์ปอก มีชาร์ปก้าน แล้วก็ กันลุนนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลูกสูบนะครับ นี่คือลูกสูบนะครับ แต่ทีนี้วันนี้นะครับเราจะมาบอกถึงลูกสูบในตระกูลนี้นะว่ามันมีแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะครับ บางคนอาจจะชอบเดิมๆ บางคนอาจจะชอบที่มีความพิเศษอะไรแบบนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เดิมๆก่อนนะครับ ถ้าเดิมๆเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่คือเป็นลูกสูบแท้เบิกห้างเลยนะครับแต่ไว้นานไปนิดนึงนะครับ ก็คือ รูปร่างหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ ความพิเศษที่จะบอกกับเพื่อนวันนี้นะครับ ก็คือเป็นลูกสูบนะครับที่มี การเคลือบนะครับ เคลือบตัวนี้มานะครับ นี่ผมให้ดูนะครับ อันนี้คือเดิมๆเนอะอันบนแล้วก็อันล่างคือมีที่เคลือบมานะ บางคนก็อยากจะ ชอบให้มีเคลือบเพื่อจะให้มันลื่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วความพิเศษของตรงนี้คือมันจะเป็นข้างล่างเนี่ยรูมันจะใหญ่นะครับ เนี่ยรูที่น้ำมันเลี้ยงเนาะมันจะใหญ่ฝั่งเดิมทำให้การไหลลื่นของน้ำมันดีกว่านะครับ ส่วนเดิมๆก็อาจจะเล็กนิดนึงนะครับ แต่ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เราเอามาให้ดูว่าเฮ้ย ลูกสูบเคลือบแล้วแล้วมีอะไรพิเศษอีกก็คือมีรูใหญ่กว่า แล้วก็ เคลือบมาด้วยเนาะเผื่อเพื่อนๆมองหาอยู่ก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ทำนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ นี่ก็คือนี่ลูกของเขานะครับ 4JH1 ก็คือTFR เครื่อง 3,000 หรือ DMAX เครื่อง 3,000 ก็รหัสตัวเดียวกันก็เอามาฝากบอกเพื่อนๆเนอะเผื่อใครหาอยู่ก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีประมาณนี้นะ ก็เท่านี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดูว่า 4JH เวลาจะฟิตเครื่องมีประมาณนี้ แล้วอยากจะได้ลูกสูบที่ มี อะไรที่เราชอบก็ได้เลยตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับอะไหล่เครื่องทุกๆชนิดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ ถ้ายังสงสัยในจุดไหนนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ แล้วก็จะได้บอกรายละเอียดกันว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ก็สามารถทักคำถามได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับอะไหล่ทุกๆชนิดนะครับ สามารถถามได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผม